ข้าพเจ้า อาจารย์อาวุธสหายเทวดา จะได้นำพาทุกท่าน ร่วมกัน บูชา บวงสรวง บอกกล่าวสัพพเทวดา สัพพครูบาอาจารย์ สัพพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณแว่นแคว้น แดนวัดไผ่สามตำลึงแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเชิญครับ คณะสังฆ์เป่าสังศาลาครับ เชิญครับ ตาธรรมสวนกาโล อายัมภะทัน ตา คณะเป่าสัง เป่าสังศาลาครับ พระสังฆคุณังพระพรหมคุณังเทพคุณังมหาพรหมมหาเทพคุณัง พระราชครูบรมครูครูอาจารย์ทั้งหลายจงมาประสิทธิโดยสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังสิทธิตถาคโตสิทธิลาโภสิทธิเตโชสิทธิวายโยสิทธิอาโป สิทธิปฐวีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทร สิทธิพรหมาสิทธินารายณ์สิทธิเทวา สิทธิราชาสิทธิภารมี
เอาทุกท่านเชิญเข้ามาบูชา
โอ มพระผู้พระธรณีจงภาเรสัพพริวา
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับปัดใบสีนะ
รายา เอ
ครับปัดใบสี
หิสัพพาอาคาชันตุปริพุชันตุ
อยากจะทำอะไรช่วยง่ายช่วยอยากจะทำอะไรมีคนสนับสนุนก็ปักที่ขนุน
สวาหายเสนาโค ทวิยกนกามโน
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับ ท่านที่อยู่ข้างนอกนางรำนะ
เอ หิเมสุตังสัมปติสัพพทา
นางรำหมื่นปี สวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเห็นเป็นมนต์นา แค่ไหน สว่างสันตาสุธาลัยที่พบแดนใดรำด้วย
อาตมาภาพหลวงพ่อเล็กวัดไผ่สามตำลึงหรือว่าพระครูประหลัดวิทยาฐานะธรรมโม เจ้าวาดวัดไผ่ตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ในเนื่องในวันนี้เป็นวันที่ 14 มีนาคม 2568 มีงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชาแล้วก็รูปเหมือนหลวงพ่อมหาแผนพร้อมทั้ง ตักบาตรสตังหรือศาสนพิธีต่างๆในงาน นมัสการปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยในวันนี้ก็มีกำหนดวันว่าประมาณสัก 14 15 16 มีนาคม 2568 นี้ 3 วัน 3 คืนโยม นะในวันงานก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านชาวพุทธ ชาวจังหวัดนครปฐมกรุงเทพมหานครหรือว่านครปฐมหรือว่าอำเภอบางเลนอำเภอนครศรีก็เชิญมาชมมาเที่ยวงานมีชาตะดนดีแล้วก็มีร้านค้านะโยมนะมีร้านค้ามากมายก็โยมก็ถ้าผ่านมาก็มาแวะทำบุญทำทานตักบาตรสตังหรือว่าทำบุญต่อ ซื้อโลงศพอะไรอย่างเงี้ยนะโยมดอกไม้ธูปเทียนก็ทางวัดได้จัดให้นะโยมก็ต่อไปนี้อาตมาภาพ หลวงพ่อเล็กวัดไผ่สำลึงก็ ขออวยพรเป็นภาษาบาลีให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกทุกคนทุกท่าน สัพพโล คาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโต จตุวังภวสาเพียนติโยวิวันชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเจริญพรทุกคนทุกท่าน